ไม่ต้องห่วง ทุกอย่างจะต้องไม่เป็นไร มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น สัญญากับฉันสิ ว่าเราจะอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม สัญญากับฉัน
ขอต้อนรับสู่มิติสีขาว คุณอาศัยอยู่ที่นี่มานานมาก ตั้งแต่คุณจำความได้
ไง omori พวกเรากำลังรอนายอยู่เลย อยากเล่นเกมการ์ดกับพวกเราไหม เพิ่งเริ่มเกมใหม่ไปไม่นานนี้เองยังทันนะ โอ้ ช่างเถอะ
อ้าวพวก ให้ตายสิ Aubre นี่เธอทำการเราเล่หมดเลยอ่ะ แต่ยังไงซะ ฉันก็ชนะเหมือนเดิมนั่นแหละนะ
เฮ้ยเคลไม่ต้องโกรธหรอก มันก็แค่เกมน่า
เฮ้ย อย่ามาพูดอย่างนั้นสิฮีโร่ นายน่ะที่กำลังพูดอย่างนั้นเพราะว่ากำลังจะแพ้ฉันใช่ไหมล่ะ
ทำไมเคลชอบโกรธฉันอยู่ตลอดเลยอะนายรู้ไหม เมื่อวันก่อนเขาก็แอบเอาตุ๊กตาของฉันไปซ่อนในห้องนี้อะทำไมเขาต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยอะทำตัวเป็นเด็กกระโปรงไปได้ ฉันไปทำอะไรให้เขาซะที่ไหนกัน อะรู้แล้ว นายช่วยฉันตามหาตุ๊กตาได้ไหม omori ขอร้องละนะ นี่คือ <laughs> หรือว่าจะ เฮ้ยเคล ดูตุ๊กตาของฉันสิ
บ้าบ้าอะไรเนี่ย นี่เธอ เอามันมาจากที่ไหนกันน่ะ
omori หาเจอนะ ฉันโชคดีจังนะที่มีเพื่อนแท้
สมน้ำหน้าละเคล นายก็น่าจะรู้แล้วนะว่าไม่ควรไปแกล้งคนอื่น
แต่ Aubre เป็นคนเริ่มก่อนนี่นะ ก็เธอนั่นแหละที่เป็นคนมาล้อฉันเรื่องไฝตรง
ตรงไหนเหรอ
เอาเลย
ฮะก็ได้
เฮ้ย ทำไมเอาไปถึงได้ทุกอย่างที่เธอต้องการเลยฟ้า
เฮ้ย omori ดีใจจังที่เรื่องนี้มันจบลงสักที สองคนนั้นชอบทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลย จะว่าไปมาริกับเบซิลชวนเราไปปิกนิกที่สนามเด็กเล่นด้วยละ นายอยากจะไปหาพวกเขาไหม โอเค เอาล่ะทุกคน งั้นเราไปหามาริกับเบซิลกันเถอะ
โอ้เย่ในที่สุดก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์สักที ธรรมชาตินี่มันยอดฟุดๆ เอาละไปกันนะทุกคน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฉันติดอ่ะ มาช่วยกันหน่อยสิ
ก็ถ้าเธอพูดขอร้องแหละนะ
เคล เลิกเล่นแล้วมาช่วยฉันเดี๋ยวนี้
ฮ่าฮ่าโอเคโอเค ก็ได้ก็ได้
ฮึมกว่าจะมาได้นะ
จ้าจ้าขอโทษแล้วกันนะเจ้าหญิง
มาลี่เบซิล
อ่ะสวัสดีออเบลสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้พวกเธอเป็นยังไงกันบ้างนะ
เคลน่ะ ใจร้ายกับฉันอีกแล้วอ่ะ
โอ้ไม่นะ อีกแล้วเหรอ เขาทำอย่างนั้นกันได้ยังไงนะ
ชะ ฉันก็ไม่ได้ใจร้ายซะหน่อย อ๋อเบนะหาแล้วที่เอาแต่โวยวายอยู่ได้นะ
เอาล่ะเคลไหนเพิ่งพูดจาน่าเชื่อถือสุดๆไปเลย แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดี
เชื่อฉันสิ
ไม่เชื่อฉัน
เฮ้อ ทั้งสองคนใจเย็นหน่อยนะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ
เอานะฮีโร่ ดูนายสิ รับผิดชอบเก่งซะขนาดนี้นะ ฉันชอบส่วนนั้นของนายจริงๆนั่นแหละ
ใจเย็นสิมาลิ มันไม่ใช่ตอนนี้
เอานะฮีโร่ นายก็รู้ว่าฉันล้อเล่น แต่ตอนนายหน้าแดงน่ะมันน่ารักมากๆเลยล่ะ ระหว่างที่เรากำลังรอเธออยู่ เบซิลกับฉันกำลังเปิดอัลบั้มรูปของเขานะอยากมาดูด้วยกันไหม
แน่นอน ในรูปถ่ายพวกนั้น มีรูปพวกเราอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะ
เบซิลเบซิลเอามันออกมาเลยนะ เอาล่ะเบซิลถ่ายรูปฉันเลย
โทษทีนะเคล ผมถ่ายรูปเฉพาะคนตอนเผลอเท่านั้นแหละ
เธอชอบถ่ายรูปคนอื่นตอนที่พวกเขาดูเป็นธรรมชาติมากกว่าตอนอยู่หน้ากล้องใช่ไหมเบซิล
ใช่ แต่ละคนใช้ชีวิตในแบบของตัวเองได้มีเอกลักษณ์จริงๆ ช่วงเวลาแบบนั้นแหละ ที่ผมอยากบันทึกเอาไว้
แบบว่านี่คือพวกเราต้องแกล้งทำเป็นว่านายไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ก็คงพูดแบบนั้นได้แหละนะ
ฮะแน่นอนฉันทำได้อยู่แล้ว
นายอยากโชว์อัลบั้มรูปของนายตอนนี้ไหมล่ะ เบซิล
ได้สิ แต่ว่ามันคงไม่มีอะไรว้าวๆหรอกนะ
เอาน่าเบซิล เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ ฉันมั่นใจว่ารูปถ่ายต้องออกมาดีแน่ๆ
เธอพูดถูก Aubre โทษที ผมจะพยายามเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้นะ นี่ไง แบบนี้ทุกคนก็จะได้มองเห็นกันหมด
รูปพวกนั้นมีเสน่ห์มากเลยล่ะเบซิล นายนี่รู้จังหวะเหมาะในการเก็บภาพถ่ายทุกคนจริงๆนะ
ขอบคุณ ผมไม่ได้ถ่ายเองหมด บางครั้งมารีก็ชอบขโมยกล้องไปน่ะ
แค่บางครั้งเองนะ
เฮ้ย ทุกคน ผมมีไอเดียนะ ทุกคนอยากมาเที่ยวที่บ้านของผมไหม ผมเพิ่งจะปลูกต้นอ่อนเสร็จ เลยอยากให้ทุกคนเห็นน่ะ มาเถอะ พวกเขาน่ารักมากเลยนะ
ได้สิ มันฟังดูน่าสนุกไปเลยนะ ไปกัน
มันอยู่ทางใต้ของสนามเด็กเล่นใช่ไหม
อืม ใช่แล้ว
ฉันคิดว่าจะนั่งที่นี่ก่อนนะ พวกเธอไปสนุกกันให้เต็มที่เถอะ แต่ถ้าพวกเธอเหนื่อยเมื่อไหร่ มาแวะหาฉันที่ปิกนิกได้ตลอดเลยนะ ฉันมีของว่างเตรียมให้เสมอแหละ และเธอก็มาที่เซฟปิกนิกฉันได้ตลอดเลยนะ
โอ้ ขอบคุณนะมาลิ เธอใจดีกับพวกเราตลอดเลย
บายมาริ ไว้พวกเราจะกลับมาใหม่นะ
ไปเล่นสนุกกันให้เต็มที่เลยนะ เธอรู้ว่าจะเจอฉันที่ไหน
ไงเพื่อน
ทำไมมาทางนี้ล่ะ omori พวกเราควรทักทายคนอื่นก่อนนะ
สนุกเองมันก็ยุ่งยากเกินไป ดังนั้นการดูเพื่อนสนุกแทนมันก็โอเคแล้วนะ
จ๊ะเอ๋
เนิร์สคือเพื่อนของฉัน ถึงเธอจะพูดได้ไม่มากนัก แต่เธอก็ฉลาดนะ
เฮ้ omori ลองทายสิว่าอะไร ฉันน่ะนะ มีแผนใหญ่สำหรับวันนี้แล้ว แค่รอแป๊บหนึ่ง ฉันโชว์ให้ได้เห็นเร็วๆนี้ เฮ้ เดี๋ยวก่อนสิ พวกนายจะไปไหนกันเนี่ย นี่นายจะไปโดยไม่ได้ซ่อนแอบกับฉันหรือไง
อยู่เล่นกับพวกเราก่อนเซ ยิ่งเยอะยิ่งสนุก
อยากเล่นซ่อนแอบอีกแล้วเหรอ
แต่ว่าพวกนายก็รู้ดีว่าคราวที่แล้วมันเป็นยังไงนะ
ใช่ โทษทีนะเบอร์รี่ ฉันคิดว่ารอบนี้พวกเราขอผ่านนะ
พวกเรากำลังจะไปที่บ้านเบซิลกันแล้วนะตอนนี้ แต่ว่า และไว้ค่อยมาเล่นกับพวกนายทีหลังนะ
ไม่ ช้าก่อน นี่พวกนายพยายามที่จะไม่เล่นกับฉันอีกครั้งเหรอ อะไรของพวกนายสองคนเนี่ย เพราะว่าฉันหน้าตาน่าเกลียดเลยไม่อยากเล่นกับฉันงั้นเหรอ อย่างน้อย ฉันก็ไม่เหมือนกับบอสนะ ฉันว่ามันดีแล้วที่ฉันแบนเจ้านั่นออกจากสนามเด็กเล่นนี้ หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นคราวก่อน สงสัยจังเลยว่าเจ้านั่นทำอะไรอยู่ ดีแล้วล่ะ
แล้วอยากเล่นซ่อนแอบหรือเปล่าล่ะ เบซิล
อืม ผมว่าได้นะ ไม่ต้องรีบไปที่บ้านผมก็ได้ ผมว่าให้ omori ตัดสินใจแล้วกัน นายต้องการแบบไหนล่ะ
omori omori เพื่อนยาก มาน่ามาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ เอ๊ะ นายเล่นซ่อนหาไม่เป็นหรือไง นายเป็นเด็กประเภทไหนกันเนี่ย นั่นหมายความว่านายต้องการเล่นกับพวกเรา ฉันอธิบายกฎหลังจากทุกคนครบเรียบร้อยแล้ว เทนฮาร์ด เอาละพวกหนอนทั้งหลาย ฟังกติกาให้ดี วันนี้เราจะเล่นซ่อนแอบกันให้มันสุดเหวี่ยงไปเลย ในมือฉันคือฟาง เห็นไหม ทุกคนต้องจับฟางนี้ ใครได้ฟางเส้นที่สั้นที่สุด คนนั้นต้องเป็นคนหา และต้องตามหาทุกคน ฟังดูง่ายดีใช่ไหมล่ะ เอาละ พวกเราได้ฟังกันหมดแล้วใช่ไหม ดี เอาละ มาดูกันสิว่าใครเป็นคนหา เอาละเอาละเอาละดูเหมือนว่าคนที่ได้ฟังที่สั้นที่สุดก็คือ omori
อ้อเดี๋ยว omori ได้ฟังก์ชันสูตรเหรอ
แต่ว่า omori ไม่ชอบอยู่คนเดียวนะ
นายโอเคใช่ไหม omori
ผมเป็นแทนได้นะ ผมไม่ว่าอะไร
เฮ้ย ฉันได้ยินนะ ตรงนั้นนะฟางได้สร้างกฎขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่ฉัน อย่าทำตัวเป็นเด็กไปเลยน่ามันไม่แย่ขนาดนั้นหรอก omori ไม่เป็นไรหรอกน่า เอาละ ถ้านายพร้อมแล้วก็เดินมาที่เสาแล้วหลับตานะ และห้ามแอบดูเด็ดขาด
5 4 3 2 1
omori ว้าว omori ฉันอยู่ตรงนี้ ว้าว นายเจอฉันแล้ว ตอนนี้ฉันก็สามารถช่วยนายหาทุกคนได้แล้วล่ะ อย่าบอกเบอรี่นะ เข้าใจไหม
นอสกอน
จูอย่าเสียงดังเกินไป พวกเขาอาจจะได้ยินเรา
นอสกอนบันกอน
อ่ะเงียบหน่อยสิโนส เรากำลังซ่อนอยู่จำได้ไหม
ฮ่าฮ่า เราเจอพวกเธอแล้ว
โนส พวกเขาเจอเราแล้ว
นอสกอน
โอ้แต่ฉันกดเธอไม่ลงหรอกนะ ไปเล่นแพตตี้เค้กกันเถอะ
สุดท้ายแล้วที่นี่มันก็ไม่มีที่ให้คนตัวเท่าฉันซ่อนสักเท่าไหร่เลยนะ แต่ก็สนุกดี แค่เบอร์รี่ happy ฉันก็ happy แล้ว
พวกเราไม่ได้เล่นด้วย พวกเราออกกำลังกายอยู่
ฉันอยู่ที่ไหนฉันฝันว่าฉันอยู่ที่ชายหาดส่วนตัว มีคนรับใช้กำลังพัดให้ฉันด้วยจากนั้นแล้วฉันก็มาอยู่ที่นี่ ฉันคงเผลอหลับตอนซ่อนแน่เลย ฉันว่า game over แล้ว
อ้าว นายเจอฉันแล้ว ให้ทายสิ <laughs> พวกเราไปตามหาคนอื่นกันเถอะ
ไง omori เพียงทุกคนตอนตัดสินใจหาที่ซ่อนกันอยู่นะ ถ้านายลำบากแล้วก็ พี่ช่วยได้นะ พี่สาวคนนี้อยู่ตรงนี้เสมอแหละ <laughs> แล้วนายอยากให้พี่ช่วยไหม จากที่พี่เห็นเหมือนว่านายจะยังหาเพื่อนอีก4 คนไม่เจอนะ นายทำได้นะ omori พี่เชียร์นายอยู่นะ
โอ้เฮ้ยไงพวก รู้ไหม ฉันเจอที่ซ่อนดีๆแล้วแต่ชอนแล้วก็เลน ชวนฉันไปเล่นกับพวกเขาแล้ว ก็ออกกำลังกายกัน
มันสนุกนะ และมันดีต่อนาย
พวกนายควรลองมาทำดูนะ มันเป็นการออกกำลังกายที่ จริงๆ
โห นายเนี่ยไม่รู้จักหัดปฏิเสธใครบ้างเลยหรือไงเนี่ยฮีโร่
มาเร็วฮีโร่ พวกเราต้องช่วย omori ตามหาคนอื่นนะ
ก็ได้ ก็ได้ ฉันมาแล้ว bye ชอน bye เลนมันสนุกมาก
สวัสดี ฉันชื่อ Happy ฮะ เดินเจอจนได้ งั้นต้องหาเรื่องทำใหม่ซะแล้วสิ งั้นเอาแบบนี้นะ ฉันจะนับตัวอักษรถอยหลังให้ดู Z Y X W V U O M R O
ว้า พวกนายใช้เวลานานพอแล้ว ฉันนึกว่าฉันจะขาดใจตายแล้วซะอีกอะนายคิดว่าที่แอบของฉันเป็นไงบ้าง สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่านายจะเจอคนอื่นๆเกือบหมดแล้วสินะ ข้าไม่ถึงเลย แต่ฉันชอบมัน เอาละเรามาเช็คชื่อรอบสุดท้ายกันเถอะ เทนฮาร์ด แวน
อยู่นี่เพื่อน
ชาลี
อยู่นี่
ไมเคิล
โอ๊ย อะไร
Happy
อยู่นี่อยู่นี่
เปา แป้ง
อยู่นี่
บัน
บันอยู่นี่
โนต
โนสกัน
ฮีโร่
มาแล้วครับ
เคล
นายต้องทำแบบนี้ทุกครั้งเลยหรือไงบารี่ เฮ้ นี่มันมากไปแล้วนะ
ออเบ
ฉันอยู่นี่
และเบซิลอยู่ไหนล่ะ
แปลกจัง ฉันคิดว่าฉันเห็นเขาซ่อนอยู่หลังต้นไม้ต้นนั้นนะ
เบซิล นายอยู่ไหนนะนายได้ยินพวกเราไหม
เบซิล นายออกมาได้แล้วนะ นายชนะแล้วนะ ฮัลโหล เบซิล
เฮ้ยนั่นไง เขาอยู่ตรงนั้น
เบซิล นายโอเคไหมเนี่ย นายติดงั้นเหรอ
บอส ฉันไม่รู้ว่าเป็นนาย ไอ้สายเลวไร้ค่า เอ้ย ปล่อยเบซิลนะ
ใช่ เบซิล ใครไปทำอะไรให้นายน่ะ
เบซิลคือเพื่อนของเรา ห้ามทำร้ายเขานะ
ปล่อยเบซิลไปบอส เขาไม่ได้ทำอะไรผิด
<laughs> ไอ้พวกโง่คิดว่านี่เกี่ยวกับเบซิลเหรอ แกโง่นะพวกแกก็รู้ว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่ แกกล้าดียังไงมาเล่นซ่อนแอบโดยไม่ชวนฉัน ฉันต่างหากล่ะที่สอนพวกนายเล่นตั้งแต่แรกนายยังเล่นไม่ถูกวิธีเลย จะเรียกว่าซ่อนหาได้ยังไงถ้าไม่มีการจับทุ่มกันแน่
มงกุฎดอกไม้ของฉัน
เฮ้ยนั่นมันมงกุฎดอกไม้ที่พวกเราทำให้เบซิลนะ
แก กล้าดียังไง ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้อันธพาล
ไม่ ถ้าฉันไม่สามารถเล่นทุกคนได้ ก็ไม่ต้องมีใครเล่น นี่คือโซนของบอสคนเดียวเท่านั้น ตอนนี้ และแกไม่ได้รับเชิญ นี่มันไม่แฟร์ ขออีกรอบฉันต้องการอีกรอบ
เบซิล นายเจ็บหรือเปล่านะ
ไม่ต้องห่วงผมหรอก ผมสบายดี บอส คงจะเจ็บมากเลยสินะ ที่เห็นทุกคนเขาสนุกกันโดยไม่มีนายนะ แต่ว่านายไม่จำเป็นต้องทำลายความสนุกของคนอื่นก็ได้นี่
ฉันรู้นะ
อ่ะ นี่ แบบนี้ดีกว่าไหม
เบซิล แน่ใจเหรอว่าแบบนี้จะดีนะ
บอสน่ะคือข่าวร้ายของที่นี่โชคดีที่ omori ยังทนการโจมตีสุดท้ายนั้นได้นะ ไม่งั้นพวกเราก็คงโดนเผาไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก ผมเชื่อใจเขา ตอนที่ทุกคนกำลังสู้กัน ผมสัมผัสได้ว่าเขาพยายามไม่ให้ผมบาดเจ็บนะ
นั่นจริงเหรอบอส
เรื่องเหลวไหล ฉันไม่จำเป็นต้องมานั่งฟังเรื่องโกหก นี่มันที่ของฉัน ห้ามใครเข้ามาที่นี่
ฉันคิดว่าหมอนั่นคงไม่สร้างปัญหาหรอกถ้าอยู่กันแบบนี้นะ ฉันนับว่าพวกเราสามารถไปบ้านเบซิลกันได้แล้วล่ะ
ฟังดูดีนะ พวกเราไปก่อนนะบอส อย่าสร้างปัญหาอีกล่ะ โอเคไหม โอเค ผมพร้อมแล้ว ไปกันเถอะ